สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะวันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางพาราค่ะ แจ้งข่าวราคากลางยางพาราประจำวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มาดูกันว่าราคากลางของยางพาราวันนี้จะปรับเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงเท่าไหร่กันบ้างนะคะ เริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หกสิบแปดบาท สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้น สิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น หกสิบห้าบาท สิบ สตางค์ ยางแผ่นคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเอ็ดบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่นอยู่ที่ หกสิบแปดบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้น สาม ชนิดไม่อัดก้อน เจ็ดสิบสามบาท สามสิบสาม สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก ห้าสิบสอง สตางค์ ส่วนราคาท้องถิ่นอยู่ที่ หกสิบเก้าบาท สามสิบสาม สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบแปดบาท ห้าสิบ สตางค์ ปรับลดลง หนึ่ง บาทนะคะ ส่วนราคาท้องถิ่นอยู่ที่ ห้าสิบห้าบาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเก้าบาท ยี่สิบห้า สตางค์ ปรับเพิ่ม ปรับลดลง ห้าสิบ สตางค์ ส่วนราคาท้องถิ่น ยี่สิบหกบาท ห้าสิบ สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบสองบาท สามสิบห้า สตางค์ ปรับลดลง สี่สิบแปด สตางค์ ส่วนราคาท้องถิ่น ยี่สิบเก้าบาท สามสิบห้า สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบแปดบาท แปด สตางค์ ปรับ ปรับลดลงอีก ห้าสิบเอ็ด สตางค์ ส่วนราคาท้องถิ่น สามสิบห้าบาท แปด สตางค์ และก็ยางก้อนถ้วยเครปนะคะ สี่สิบเอ็ดบาท สี่สิบเอ็ดบาท ห้า สตางค์ ปรับลดลง หกสิบ สตางค์ค่ะ ส่วนราคาท้องถิ่น สามสิบแปดบาท ห้า สตางค์ และนี่ก็คือราคากลางของยางพาราในวันนี้ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มีปรับเพิ่มขึ้นสำหรับน้ำยางสดแล้วก็ยางแผ่นดิบนะคะ นอกนั้นปรับตัวลดลงทั้งหมดเลยค่ะ และนี่ก็คือราคากลางยางพารา เป็นกำลังใจให้กับชาวสวนยางทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมและก็รับฟังค่ะ